ป้าสาวมหาลัยสิเขาเขาในเมือง <laughs> สาวมหาลัยใช้ติเลยค่ะ
บอกว่าไปนะ
เอา คิดว่านั่งตีเพิ่นไปน้ำได้ยังนี่ เพราะเพิ่นเพราะเพิ่น
สามคนพูด
โอ้ใช่หนูจูห่าวอยู่นี่
ยังนี่สาวมหาลัยคือเกือบบ่ถือขัง สบายดี
สบายดี
สาวสาวมหาลัยเขาถือเกือบก็บ่ถือขังอีกอันนี้
สบายดีก็ดกสบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีป้าลุงก่อนลูก
อีดาจะไปสาย
แต่เอาวันเกิดน้องพี่
ไปเอาวันเกิดน้องพิง
ไปเอาวันเกิดลงพิง
ไปเอาอยู่ใช้วันเกิด
ป้า น้องพิงสิให้อีบ่
บอกไปเอาอยู่ใช่วันเกิดลงพิงนะลูก
ละเออของหมอนะของหมอชวนผู้
บ่
เออไปเอาวันเกิดไม่เจอลงพิงเกิดอยู่สวรรค์นะ
ตูดแม่สิตูดนะ ให้เขานั่งฟังได้
พูดยังเจ้าก็ไปทั้งนั้นดีกว่านี่
ไปชิ้น
ไป
มาขึ้นมาฮะ
ไปกันเลย
ขึ้นนะเห็นอ้ายสามคนหนึ่งก็ยังขึ้นขึ้นไม่ง่าย
เออ
แม่นอนไม่ตู้ถ่าไปจะไปดุ
ยังไม่นอนวันนี้
เออ
ไปนอนท่าภาษาเด้อว่าไป
น้องพิงบ่ได้ไปจะอยู่
น้องพิงไม่ได้ไปน้องพิงอยู่
อยู่ไม่ตู้นอนนอนเว้นบ่ลูกบ่
ลูกน้องพิงกันอยู่น้ำเขาอันนี้น้ำเขาไอ้แพ้เขาไอ้
นอนเว้นบ่ลูก
ไปบ่ไปนอนเบนบ่
ชิ้น
นอนเว้นบ่
บ่ไปได้ขึ้นรถปานนี่เด้
บ่นอน สิไปนอนที่เฮ้ย
เออแล้ว
ไปนอนวะ โอเคครับ
เป็นคิดอ๋อบ่เฮาก็คิดว่าน้องพิงสิไปน้ำเลยก็เลยก็เลยชวนเพิ่นไปว่าบิวไป
เออ ว่าไปยันว่ายากป่ะ
เออแน่นอนอยู่ได้อนะ
บ่ไหว น้องบ่ได้เฮ็ดหยังเขาไปน้ำนะ
เออ เพิ่นก็
อ้าวนอนให้
อ่านอนไหมนอนไหม มาเฮาเครื่องทาง
แต่ไปผูกแขนเขาเมื่อเช้านี่ยังเปลี่ยนกันกินข้าวอะ
ผูกแขนไปแล้วขายรอบนึงแล้ว
นอนแล้วค่ะลืมสบายดี
ว่า
อืม
ป้าดุงเด้อ
โอ้
สบายดีป้าดุงเด้อวันนี้ก็สิพาน้องยูวี่ไปตลาด
ใส่เกิบดิ
ป้าพิงค่ะสิไปเอาเครื่องจัดงานวันเกิดลูกสาวเนาะ
ดาว ดาวมหาลัย ดาวมหาลัยเฮ้ย
เกิด
ไปหาปลาขาวจักทีหาโต
โอ้ปลาขาว
เออ
ปลาน้ำคลองดิเฮ้ย
ใคร
มาลงของก็ราคาถึงนี่มาทอดเอาไม่อ้วนทอดเลย
ชุบแป้งทอดเออ
ตำบักหุ่งบ่
จะเป็นทอดยังกรอบเลยดิ
อืมว่าแล้วก็ทอดปลาก็ทอดกันเลยเนาะปลานิล
ตำบักหุ่งคักได้เนาะ
เอามีหลายเลย
ทอดเนาะ
หมักกันแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบนะไม่ต้องเอาตัวใหญ่นะ
เนื้อ
จับสองนิ้วเนาะ
แม่
เฮ้ย มันเกิดน้องพิงสองขวบแล้ววันนี้
ปลานิล สั่งเราหั่นหั่นหั่นเอาได้
แต่ว่าแต่ว่าทอดน้ำมันข้าวปุ้นเอามาเข้ากันแห้ง
บ่เข้าบ่เข้า
แม่นมันให้
มันบ่เป็นแนวได้อเฮ้ย
มันไปตำหง
เอาตัวตัวตัวทอดก็เอาแล้วแต่ไปกินยาบ่
ลุงก็ซื้อมาเมี่ยนเฮ้ยจักหมากบ่ต้องซื้อหลายถ้าอยากก็ตามกิน
กิน
เราเฮ้ยเห็นอยู่หันอยู่กินนี่
มาอีกหน่อยนึงเนาะมันมันพอดีกระเทินนะพอดีกระ
มันน้อยนะ
เราอยู่หากินอีกน้อยอยู่แล้ว
เทินจัก
ถ้าถ้ามันมันใหญ่กว่าหันนิดนึงนะมันจะบ่คมมันน้อยมันคม
อ่า
ถ้ามันเนื้อมันอยากกระเด็นนะถ้ามันมันมัน
อ่า
มันยังบ่มันยังบ่เฮิม <laughs> มันยังบ่ใหญ่
เอ้ามันยังไหนมาหาเฮ็ดได้กินนี่เฮ็ดได้กินนี่
เนาะ
อ้าวอ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ตะกี้นะมีแต่ว่าบ่เอาบ่เอาที่เดี๋ยวนี้เราคงแต่ได้ยินเสียงเพลงนอนอยู่กันเงียบเงียบเงียบอยู่
เอานอนเถอะนอนรับตารับตาแล้ว
น้องผิงยังพ่อนไปสุดทาง
พักสายตา
นะเมื่อเช้านี่เอออารมณ์ดีเลยเพิ่น
พักสายตา
ก็
โอ้ตีนกะ
ยิ้มปุ้ยปุ้ยมา
กาดในอ้วนหัวดีแล้วบอกไก
อ้าวไม่ใช่ปากนะ สิกินต้มตีนให้มันแล้วซะ
ว่า พอพอพอน้ำพิงว่า
อากาศยาก
คือพอได้คืนเห่าอ่อนเอาลงมันเหาะแมนอยู่บ่เดือนนี้
มันทันมันมันทันได้อันนั้นเนาะ
โทรถามแม่อ้วนลองดูนะโอ้ยแม่อ้วนเรายังจำแม่นเนาะ
ว่ายัง มันเกิดหัน
แม่น
เอา
บ่
มันเกิดไม่อ้วนอยู่บ่มื้อนี้ว่าโทรถามมึง
วันเกิดนะ
อ๋อ
ดูว่า
โอ้วันเกิดนะ
เออ
แม่นได้แม่อ้วนยังบ่ได้ตั้งแต่เช้าพุ่นว่ะ
เอา เอาเตะเศร้าดิ
โอ้ยมาแล้วรถ
กดหมู่เลยว่ะ
วันเกิดเฮาพิงสองคนน่ะ
แล้ว
แม่เดือนนี้บ่นี่
คือบ่ดีคือเทื่อว่าแท้จริงแบบว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาเนาะ
แม่ยังบ่ฮอดเวลาเฮาโพดเด้
บัดพอเวลาเดี๋ยวดีดปั๊บปิ๊กปั๊บปิ๊กขึ้นมาว่าเดี๋ยว
มันยังบ่ฮอดเวลาเฮาโพดลงเด้
อืม
ยังบ่มั่นใจโทรไปหาว่าพอสาธิตอีก
เออโทรไปอยู่อยู่อันเซปูนอีกเอ้า
โทรไปหาเขาอีก
ไอ้มันเกิดตัวมือไรเฮ้ยบื้นเราอ่ะ
เออ บ่อื่นเหรอแม่นบ่วะ
เออแม่นแล้วอ่ะ
แม่นแล้ว
เพิ่นเพิ่นก็มาถามอีกแล้วว่ามันเกิดลูกเพิ่นเนาะ
เออมาถามแล้ว
ว่าได้ข่อยก็บอกอยู่ว่าไม่มามันเกิดน้ำพิงเด้อว่ะ
เออ
บ่แน่ใจถามมันเกิดเขา
บอก อันยังยังบ่แน่ใจเด้อของแนวบ่เห็นดีดคือกัน
บอกว่ามันไล่กันเด้
อืม
ว่ามันนั่นนั่นไล่กันแล้ว
บอกมันได้บ่มั่นใจ
พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันคนสองปี
เนาะปลายปลายมันปลายมัน
คนสองปีเด้อเด้อ
เออ
เกิดไหม
ปลายมันได้สองปีนะ
สองปี
พ่อแม่พี่น้องสิงงแน่เนาะโอ้ย
โอ้เนาะ
สองปี
ว่าสิถ่ายเลยจะลงไปทางล่างเนาะ
ได้ได้หัวข้อเลยเนาะ
ไปอันสาม
เออ
เอาคอยก็ สามสิบผักไว้แต่ก็สองปีหาก็ฮอดนี่เด้
อืม คนสองปีเบิ่งเด้นั่งติดเบาะรถ
โอ้รถเองดิ
เอออันนี้แหละคนใหญ่ไว้
พอเลี้ยงอยู่เนาะบิวจะได้กินให้ง่ายเนาะอันนี้
อืม สองปีได้ลูกหนึ่งนะเอาผัวก็แต่ยังไม่เกิด ลูกสิบลูกสิบสอง
ฝากฝากไว้ก่อนบอลูกที่สองปีนะ
เอาลูกสิบสอง
สองปี
บิวหัวเราะอะไรนะบิว
อายุสองปี
อายุสองปีลูกอายุเท่าไหร่สิบสอง
เออคือเลยเฮ้ย
เออ ลูก
จะ
ลูกอายุลูกสิบสอง
ฮะ
อ่า
แม่สองปี
เจ้าจักปี
ยาวไปยาวไป
สองปี
โอ้ยาไปยาไป
มีผัวแล้วบ่
มีแล้ว
มีลูกจักคน
มือแรงว่ายาไปยาไปนะ
ลูกก็หนึ่ง
ลูกจักปี
บ่เอาตู้เอาตู้พ่อตัวลงไปเด้อ
ลูกสิบสอง
เอ้าแม่สองคือลูกสิบ
นะ
พงหน่อย
สองมารีวิว
ข่อยเอาผัวแต่ยังน้อย
เลี้ยงลูก
เอาผัวแต่ข่อยยังไม่เกิด
อ๋อ
พงใหญ่อะนะ การเรียบร้อยไปแล้วก็ใส่แล้วแหละ
แม่แม่สองปีลูกสิบสองปีมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาพูละอันพอ
ไอ้เอ้ยเขาเทศจ้ะ
เออยังว่าอยู่
แม่สองปีลูกสิบสองปี
ไปบอกก่อนเลยดิ
อ่า
เออ
วิว นางแอปเตี้ยลูกหัวถิ่มลูกหาลุงนะ
นั่งนะแม่ดุ โอ้ยยัง
โอ้ย
ยองเลย
มือแรงนี่เป็นวันอย่างก็มือแรงอยู่บ่
เนี่ยเบิ่งอีหล่าไฟว่าดิหรอไฟว่า ยัง
โบแมนอันเป็นที่คิด
จำได้ป่ะนี่
นึกว่าไฟนะ
วันยังมาแรกนี่
เดี๋ยว
บ่แดงมันยังลูก
วันอย่างก็มือแรงนี่
ว่ายังดุเลย
วันหยัง
บ่จัก
เฮ็ดหยังน้องผิงเฮ็ดหยังมื้อ
อ้าว
บอกว่าวันเกิดไม่อ้วนเจ้าจะให้ยังลูกให้วันเกิด
แดง
เออ
ว่าดอก
แล้วหยังให้ปิงบอกหยังเราบ่แม่นหยัง
ให้ยังวะให้ให้ยังวะ
คือว่าให้ปิงปิง
ให้ ให้ปิ้งเออให้ปิ้ง
ปิงเออให้ปิง
อันปิ้งปิ้งคืออย่างอะปิ้งวันเกิดมันวะเอ้าตายกูจะ
อืม
โอ้
เป็นปิ้งปิ้งให้ย่ากินวะ
ยขอบใจเด้ อ แม่น้องติงหนึ่งฝากมาซื้อเค้กห้าร้อยบาท
พี่เรียกหง
โอ
อ๋อแต่
้
บ่ได้ลืมเลยเรานะ
เนาะ
แม่
เสมอไปเสมอมา
แม่น
บอกว่าไอ้
แม่น
เสมอต้นเสมอปลาย
อัดเสียงบอกว่าบอกน้องนึงมากินเค้กนี่เด้อว่ะ
ทุกเออตลอดได้เราน่ะ
โทรมาว่าขอเลขบัญชีแน่เอ้ากูว่าดีแท้ว่ะ
ไม่เห็น
ไอ้บอกมากี่เค้กเออขอเลขบัญชี
เออ
อ๋อบอกอีกเป็นหยังวะ
มีมีละลายได้แบบนี้เนาะ
เออ
คักอยู่ได้นี่
บอกไอ้บอกว่าบูมีเพจน้ำหนึ่งได้มีแต่เพจแม่เพิ่น
อ่าแล้วก็เพชรอันเด้สติเพิ่นเด้
เออ
อัดเสียงบอกเพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่ได้ค่อยอันนั้นแน่อันนำหนึ่งก็
อัดเสียงบอกเพิ่นว่ามากินเค้กเด้อว่ะ
เจะหาคนหลายบ่
ไปหา
บ่หลายแล้วมีแต่เว้ากันแต่หมู่แต่ในเฮานี่แหละ
กลุ่มเก้าอ่ะ อันเก้า
คุณหาโลเลยใช่หลาย
เนาะ ปลาเผาสองตัวสามตัวนี่
อ่าแล้วอยู่
จักไร
จังได๋น้องจังได๋น้องตีบให้ถาเลยค่ะ
อืมฝนตกบ่
ฝนตก
ที่ที่อันอันนั้นยังให้ให้น้องพิงน่ะบ่
ยันหมู่บ่มา
เอายังให้น้องพิงลูก
ที่ที่เอายังให้น้องพิงน่ะ
อ่ะคืนนี่ลูก
เอายังให้น้องพิง
เอ๊ะ
อีหล่าเอายังให้น้องพิงนะ
ฟังในลุงถามนะ
อ่าก็เมื่อว่าสองเมียเพิ่น
บ่
ให้ยังลูกให้ยังให้น้องพิงนะ
ว่า
เจ้ายังให้ให้
ให้ยัง
ผูกแขนบ่ผูกแขนเฮ็ดได้ได้ผูกแขนนะ
จุ๊บจุ๊บบ่
ให้ปิ้งคือกันก็ไม่อ้วนวะ
จุ๊บจุ๊บบ่ให้น้องพิงน่ะ
ไม่น้องเปลวอ่ะ
ให้ปิ้งคือกันวะ
แม่นเออ
ใช่ไหมน้องพิง
เด้เนี่ย
รถเพิ่นนี่
เมียบ่เสียงเลย
เออ
แม่นนะเออ
ให้น้องปิง
แม่เอ้ยปิวไปหาเอ้ยปิวมาแต่โรงเรียน
อืมว่าในผัวคน
อืม
ขับมาส่งแล้วก็ไปเวียก
ตามหลังกันเลย อ้าหลังระวังไงหลังเด้อ
เข่าเอ้ย
อืม
เข่าเกิน
ชูๆบ่บอกว่ากับลุงชูๆบ่
จู่ๆ
อ่ะฟอนนะได้ลูกฟอนนะได้ฟอนฟอนนะได้ฟอนกับ
ว่าสิสั่งหมูปิ้นบัดนั้นมากินเจอแพงซัก
โอ้เนาะ
เพื่อที่หาเงินนะ
เงิน
เจอบ่ได้หรอกอันนี้ว่า
บอกตรงนะหมูปิ้นนะ ถ้าสั่งหมูปิ้นนะตำหุ้งกินกว่า
บ่ถึก ถึกเจ้าแซ่บก็แซ่บได้สะท้อง
จักแล้วข่อยบ่มัก
ครับ
อ้าว
แซ่บกับ
สิเบิ่
นี่
บ่มัก
นใช่ก็ได้แต่หมูปิ้นนั่นนะ
โอ้น้อยหน้าตา
บัดน้ำจิ้มมันบัดสิบ่มีเงินซื้อเด้อบัด
อ่า
ตำเมาตำเมา
เราวิ่งชื่อเครื่องกันเลยจ้ะ
เออ โอ้เนาะ
หาแค่เป่าพริกในชวนจะไว้แล้ว
โตหนึ่งล้านปลายนะ
เออ จากเมื่อนั้นพอน้องบิวชื่อมาแบบเขาพักได้นะ
ตำตำบ่เป็นแล้วนะ
อืมเขาเอาเป็นกล้องวะ
เขาใช้ถุงยางให้อยู่ชวันได้แต่ว่าแซ่บอยู่รสชาติมันนะ
เฮ็ดเป็นกล้องให้วะ เออ
แต่มันก็แพงนั่นแหละ
แล้วหอยนี่สลับหอยนี่
เข้าไปไปเมื่อเช้านี่ไปผูกแขนเพิ่นไก่เพิ่นเอาลาบหมูกับคุณมากินแต่แกงหน่อไม้
อืม
แกงหน่อไม้ที่กุจีอ่ะ
เออเราขาดได้แกงมาใหม่เราไปแต่แซ่บอยู่เนาะ
อ๋อ งามนี่มีกุจีบ่
คุณจะรวย
มันน่าเคยแกง
มีกุญแจนะมันใส่
อ้าวมาแรกจะมามีนูมีนูแกงหน่อไม้นี่ไปเอาแกงหน่อไม้ใช่ไปกลัว
แม่ง
เออ
เจ้าเห็นว่าเห็นแกงหน่อไม้นะ
เออเอาหาวนอนเลยนี
เออ่เขางานนั่นอะไรดิ
เออ
กินได้ความมันแซ่บ
เป่าเค้กน้ำ
เอาบ่
เออ
พิงได้อยู่บ่นี่
เมื่อแกงว่าจะหมอก
อ๋อแล้วแต่แล้วซื้อมาแกงกะแกง
บ่ได้แต่อีกอย่างเลย
บริยากได้ที่
ฮะ
ควรเอา
ชื่อเครื่องเมื่อเนาะคัน
แกงก็ได้
มันยากได้เนาะ
เดียวนะ ต้มอ่ะ
ซื้อเอา มันยากไอ้ต้มแล้วกะ
เครื่องมันยังมันก็ชื่อเนาะ
อ่า
เออ
แม่น้ำใสอยู่โปะไว้ยัง
เรามาอย่าลืมบอกอย่าลืมนั่นนะ
ที่มันตา ฮะ
เอาน้ำก้อน
อ่าตามมังครับ
ก็
ไป
แมงเบื่อได้มันก็เบื่อจ้ะ
ตอนเรื่องกับเองก็เบื่อจับจะตื้อ
ก็เบื่อช่วงนี้นะ
แต่แต่ว่าเดือเดืออันมันนี่เด็กบ่ออกว่า
สองสองงวดได้ไหมอันเด็กเบื่อ
ติดกันเลยที่
มื้อนั้นก็บอกเอ้ยดิชื่อออกวิ่งกระเบื่อดิ
คุณเฮ้ยพวกแน่พักขี้เล็กงามแท้
เมื่อขึ้นบ้านแม่มวยเนี่ยเราก็ถือกัน
แต่ว่ามันสุก
ฝนตกบ่
มาแล้ว ถึงแล้วจะไปยามได้ป่ะ
อืม
อืม
ถึงเดียวชิบชิบดิ ได้ไหมเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอด บีเดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะไปห้องพิงกันนี่ไอชีพิษบ่
ฮะ
ไอชีพิษห้องว่ากันนี่
อะไร
คือว่าห้องบิว
ห้องห้องอยู่มาหานั่งอยู่โรงเรียน วันเกิดไม่อ้วนก็ต้องมีอ้วนตัวใส่
เราสีนั่นจ้ะหนูเราสีลงจ้ะ
บลงของ
ขึ้นมาขึ้นมากัน ให้ทางไหนบีบแกกินนี่
ไป ฮู้ ฟังนะทางข้างนั่งในพุ่น
ฮะ ทางไหนนะ
ทางในพุ่นกันนะ
นี่ป่ะ
นี่ดีโบนี่
เออ
ต้องเป็นว่าพี่โบ
โอ้ย
ปวดนะ
ปอด
นี่ป่ะ
เออ
เออ
เรากดผิด
จะมาคันนั้นแล้วจะมาแล้วจีออกกันนะ
เรากดผิดจากเมียเราลงประตูแล้ว
เสือกดเรียกเมียเนาะ
<laughs> เอ้าใส่
วันเกิดกันนะฮะ เราจะให้กันแหละใส่ เราให้กันแหละใส่ มากันที่ใส่นี่
โม ไปเยอะ
ไปใส่
มาชอบไปกัน
เอาเงินไปตู้ดิ
ชอบใส่ลูก
อืมไป
ชอบใส่ไว้ขวบไว้มันหมุนเด้อ เผื่อเผื่อเผื่อเมื่อได้ใส่
ซื้อซื้อเอาบอนี่จ้ะ
ซื้อแล้วเหรอวะเนาะ
อะไร
สิบพัน ในฉีกมันดุ
โอ้ย ยังไงก็
อันขวบไปหัวนะ
อันนี้ผัวบัวนะ แต่ก็เอากรุ๊ปที่ห้าง <laughs> ลายดอกกัน เนาะเอากรุ๊ปในห้างเด้อเขาหลานเด้อ แพงกว่านี่
สามสิบห้าสามสิบพันหมดดิ
เออ ปัดนะ
กุดมือกุด
ใส่อันนั้นได้ตลอดเลย
อืม
ไอทิศ
จะได้มันหักนะลูกลูก
ไอทิศสบายดีนะบอล
เออนี่เด้นี่
ติบหัวติบเข่า
<laughs> นี่แหละนี่ลูกสิบสองปีแม่สองปีนะ
เออ นี่ลูกข่อย
อืม
อายุสิบสองข่อยละสองปีข่อย
อืม อืม
ครบสองปีเลย ใช่วันเกิด
เดี๋ยวพอดึงเนี่ยดีระวังนั่นเลยลูก
ทิศ วันเกิดแม่ตัวเอายังใส่แม่
อืม
ฮะ เอาโมโหแล้วยังได้
บูแหละเพื่อน
จังไรนะ
อู้มันไม่อ้วน
เออ จังได้เนาะ ไอทิศนี่โอ้ วันเกิดแม่ข่อย
ไป
พ่ออยากได้ตัวนี้
บ่จัก
เออเอาเอารถตั้งเอาเอา
อืม
บิวบายบาย
นั่ง ดาวมหาลัย
สามหาลัยขับตลาดไป
ดาวมหาลัย
ซื้ออย่างเด้ เมื่อกินนี่เนาะไม่ตู้สั่งไก่ซื้อแต่ไก่แล้วเมื่อเรา กินใส่บ่เฮ้ย บิวดี้เอายังเมาเลย ไม่เอานะเครื่องเล่นนะลูก นะตองกล้วยนะอ้วน อ้วน ตองกล้วย
ยังสอน โอ้ยสอนสอนไปก่อน
เลย <laughs> นะหมักนัดหมักนี่
เจ้า
รถรถรถเด้อบิ้วบิ้วรถรถรถ อ้าถั่วเรียนแพ็คหนึ่งสามแสนเก้าสิบ รถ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 
รถรถรถก็เป็นยนต์เลย รถพัดลมหน่อยมีสมให้แม่ไป
เบียด
เรียกแล้วซื้อไปไว้ในครัวนะ รู้ป้าเบิ้งไปหา
เดี๋ยวมันถือถือความห่อนมันสิละลายเต้นใส่ตา จับมือเพิ่นนะอ้าวหอดตลาดแรงนะไปไปไปหาเลาะเบิ่งใกล้กาก่อน คือมาชนนี่เฮ้ย ไป อู้เสือบีบี้ แม่เราอยู่บีบี้พี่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  ไปเซ่เขาไปสั่ง
โอ้เสือนี่
ไปลูกย่าไม่อ้วนเบิ่งเด้อทางเด้อเบิ่งทางเด้อตามโตเพิ่นเด้อ เพิ่นหายเด้อ คุณน่ะเอ้ยเปียว พุ่น เป็นชุด อุ้ย ครีมทรายครีมแห่
เสือมันชื่อแบบกระจอยแล้วซื้อไม่วัฒนา
อืม
เสียรถกงไก่วะ
จะยังบิว
อัน
ปูบงปูบงหัน เดี๋ยวชวนให้น้องตัวพ่อน้ำหน้าถิด เผาเลยนะ <laughs> เผาอะไร
เผาอะไรได้เธอเผา
ไงเนาะ
อีตมก็ตมก็เกิบโตเกิบเพราะนั่นอยู่
เหยียบแล้วลูก
ญาติญาติ
ไปไป ชุดพิงว่า
บูบูนี่บ่
ตุย
เดี๋ยวเอาอันนี้เลย
ดีเลยนี่
อ้ายเอาที่ใส่สามสิบใส่หลินยาก
เออนี่แหละนี่แหละ
คือใส่เลย
กระโปรงบ่ ของเด็กน้อย ของเด็กน้อย มันมีชุดงามเนาะ
ตัวนี้ก็งามทางใน ชุดเท่าไหร่เจ็ดสิบห้า
ผ้าบางๆ ใช่บิว ชุดไหน ชุดไหน
ไม่
ชุดไหนให้น้องติบ
ได้เดี๋ยวเอา
ชื่อชื่อชื่อเสือให้น้องติบบ่ แต่เอาบูบูอ่ะ
จะจะเอาบูบูสีชมพู อีตีบคือได้ มีโบพร้อม
จับมือ
มาเลยมาเลย น้องใบ
สีเหลืองนี่อ้วน
ฮะ
สีเหลืองนี่
อันนี้เหรอ
อืม มัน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 ใหญ่โพด
อีตีบคือเลย เนาะ
อืม
อีตีบมันใส่คือเลยเนาะ
มา
สิชื่อบ่
มาของ
นี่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 
นี่งามเลยนี่บ่จะสิจ่ายบ่กูเอาแบบซี่เป็นยังนี่ ตัวในหา
อืมอันนี้มันใหญ่เลย
ลาดหนึ่ง
ได้
ว่าอีเอียนี่
<laughs>
ว่ามันใส่อันเป็นแต่แพงได้อีกมันใส่
เอาบ่
เอาไป
อุ้ยผีบุผียังอยู่นะผีโกโกวา
อันนี้ชุดอะไรอัน ตัวละแปดสิบห้า สไตล์สไตล์มันมาใส่คือเลย
อืม
อันจริง
ใส่เบิ่ง พี่พี่พี่มาพี่มาพี่กันมาพี่กัน พี่พาเลยพี่พาจับของเพิ่นเด้อ